มารับรางวัลเงินฟรีกันก่อนละกันทุกคนค่ะ มาได้มา500อุ้ยมาขอ 2,500 กดหีบ 2,500 สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fortune King ค่ายJILI กับอีแลชแนลเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่ 500 บาทค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ bet 4ล็อกเป้าหมายไปกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับเกมที่ยอดฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ เกมยิงปลา Fortune King นะคะ มังกรมาลูก มังกร เอ้ยขออ้าวสวยงามค่ะ มังกรไป ตั้งแรกตัวคูณยังไม่มาตัวคูณ โอ้โห ตัวคูณไม่ขึ้น โอ้โห ตัวคูณไม่ได้เลยทุกคนค่ะ เปิดเกมมาสวยๆเลยค่ะ ได้มังกรมา 468 บาทจ้ะมานกฟีนิกซ์ต่อเนื่องเลยจ้ะ มาตัวปลาบอสใหญ่ออกรัวๆเลยทุกคนเกมนี้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะ น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวเกมยิงปลาให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้น้องรีวิวเกมไหนให้ดูนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ น้องก็จะเล่นรีวิวให้ดูนะจ๊ะ มาค่ะ ส่วนใครที่ชอบบอกว่าตัวแจ็คพอตเขาก็ให้แต่แอดมินนั่นแหละ พี่ๆดูหลายๆคนที่เล่นอยู่นะคะ ตอนนี้น้องเล่นทั้งหมด 3 คนดูรวมน้องด้วยนะคะ เอ้าเฮ้ยได้จระเข้มา 2,000 ก็มีคนอื่นเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่น้องได้คนเดียวนะคะ ส่วนวันไหนที่น้องไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็คือวันนั้นน้องเสียทุกคน คิดง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ น้องก็ไม่ได้ลงคลิปให้รีวิวทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนเสียน้องก็จะไม่ได้ลงคลิปนะคะ โอ้เมื่อกี้ได้จระเข้มา 2,000 เลยทุกคน มาจระเข้อีกสักรอบซิจะมาไหม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในที่ bet 4อยู่นะคะ เอาได้เวลคิงว่ะ มากดปลาตัวอื่นไปได้หมดเลยนะคะ เกมนี้นะคะน้องก็แนะนำให้สำหรับคนที่ทุน 200 ขึ้นไปละกัน ถ้าทุน 200 แนะนำที่ bet 1 bet 2นะคะ ถ้าทุน 500 แบบน้องนะคะ น้องก็แนะนำที่ถ้าใครกลัวเสียละกันค่อยๆขยับ bet ก็ได้เล่นแบบพอประมาณนะคะ เริ่มต้นที่ bet 2ก็ได้นะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อเลยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ bet 4อยู่นะจ๊ะ อ้าวตุ้มไป1ทีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลคิงกับปลาตัวอื่นๆมาอย่างต่อเนื่องเลยจ้ะ ช่วงตัวเกมโบนัสแต่ละด่านทุกคนค่ะ มันก็แตกต่างกันออกไปนะคะ อันนี้ก็จะมีแมงกระพรุนหัวกระสุนมาเวลคิงโอ้โหเวลคิง2ตัวติด อ้าวได้แมงกระพรุนหัวกระสุนมาอีกค่ะ มาค้อนธานอสเข้าไหมโอ้โหจระเข้มาลูก จระเข้ได้ไหมจระเข้งับโอ้โหจระเข้ เอาได้แมงกะพรุนหัวกระสุนมาแทนทุกคนค่ะ สังเกตนะคะ เวลาน้องเล่นเกมยิงปลานะคะน้องก็จะไม่ใจจดใจจ่อแค่ปลาตัวเดียวนะคะ ต้องขยับตัวปลาไปด้วยนะคะเผื่อตัวนี้ไม่แตกโอ้ยกดผิดอ่ะไปกดปืนใหญ่มังกรทุกคน เอาออกก่อน โอ้ขึ้นมา 4,000 ทุกคนไวมาก กับทุน 500 นะคะ เกมนี้นะคะ อย่างที่น้องเคยบอกทุกคลิปเลย ว่ามันค่อนข้างจะดูดเงินนะคะ แต่ถ้ามันแตกทุกคนมันก็แตกสุดยอดเหมือนกันค่ะเกมนี้ มาเวลคิงเข้าอีกไหมโอ้โหอุ้ยจระเข้ จระเข้ เอ้าไม่มา จระเข้ เวลคิงมาลูก จระเข้อ้ายไม่เข้าสักอันเลย โอ้โหมาได้ปลาฉลามต่อเลย มาไปกันต่อเลยทุกคนเมื่อกี้พลาดจระเข้ไปค่ะกำไรตกลงมาเหลือ 3,400 ทุกคน โอ้โหยังไม่เข้าอีกจระเข้อ้าวได้แมงกะพรุนหัวกระสุนมาค่ะได้แมงกะสุนหัวกระพุนมาค่ะ <laughs> มาเวลคิงมาหน่อยอ้าวได้ปลาการ์ตูนมาค่ะ โอ้โหมาหน่อยเข้าหน่อย จระเข้มา งับโอ้โหพลาดไปหนึ่ง โอ้โหทุกคน แย่มากตอนนี้แย่มาก แย่เกินแย่เกิน ไม่ไหวทุกคนค่ะไม่ไหวแย่เกินค่ะ มาขอกำไรอีกนิดหน่อยละกันทุกคนตอนนี้กำไรเราตกเฮ้ยเราได้อ้าวสวยงามค่ะงับไหมโอ้โหจระเข้ไม่งับอีกแล้วทุกคนค่ะจระเข้ไม่งับอีกแล้วจ้ะ มาขอไปกดรางวัลรับรางวัลก่อนจบเกมละกันมารับรางวัลเงินฟรีกันก่อนละกันทุกคนค่ะมาได้มา500อุ้ยมาขอ 2,500 กดหีบ 2,500 2,500 โชะหวาย100เดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลาที่น้องเล่นอยู่นะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยค่ะเดี๋ยวน้องจะรับเงินฟรีทั้งหมดแล้วก็จะขอจบกำไรไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายจ้าทุกคนค่ะน่าจะจบที่ 4,000 กว่าๆแหละเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ดไอเทมฟรีแหละบ๊ายบายนะคะ